สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมิวก็จะมาทำข้าวปุกนะคะ ตำข้าวปุกให้ทุกคนดูนะคะ อย่างละเอียดเลยนะคะ ตั้งแต่การหุงข้าวแล้วก็เอาข้าวไปใส่ใน ที่มิว ตำนะคะ วันนี้ก็ละเอียดเลยทุกคนตั้งแต่ขั้นตอนการหุงข้าวเอาไปตำเอาไปแพ็ควันนี้มิวจะมาถ่ายแบบละเอียดให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ หลายคน ก็สั่งข้าวปุกงาที่มิวสิกใช่ไหมคะแต่ว่า ยังไม่เคยเห็นขั้นตอนการทำ ข้าวปุกงาวันนี้มิวกับคุณแม่ก็ร่วมด้วยช่วยกันอีกวันหนึ่งมาตำข้าวปุกนะคะ เพราะว่ามีออเดอร์เข้ามา ก็มิวอยากจะขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะที่สั่งข้าวปุกงาที่มิวสิกเรื่อยๆเลยและที่ไว้ใจข้าวปุกงามิวสิกนะคะ เป็นข้าวที่มิวสิกและครอบครัวปลูกเองนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนได้ลองชิม ก็เดี๋ยวจะตามข้าวปุ๊กเลยนะคะ นะเห็นกล้วยแล้วอยากกินกล้วยสักลูก <laughs> เดี๋ยวมิวขอกินกล้วยสักลูกนึงนะคะ เห็นกล้วยแล้วอยากกินกล้วยสักลูกนึงก่อนตำเติมพลังให้กับตัวเอง อันนี้เป็นกล้วยไข่นะคะ เออมาก เข้าไปเทที่ที่มิวจะตำแล้วนะคะโอ้โหอันนี้คือห้าลิตรนะคะทุกคน
特别家比呃，特别个。
นี่เข้าไปแล้ว <laughs> ทุกครั้งที่มิวตามส่งลูกค้านะคะมิวจะตามจากอันนี้เลยนะทุกคนแล้วก็
สภา
ตามแบบนี้จริงๆไม่มีการผสมแป้งอะไรเลยนะคะเป็นข้าวที่มิวสิกกับคุณพ่อคุณแม่ปลูกเองเลยนะคะ นี่นะคะทุกคนพอเทใส่เข้าไปแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ต้องมา ต้องเอาที่ตำอะค่ะ กดกดกดลงแบบนี้ก่อนนะคะเพื่อไม่ให้ตอนเพื่อตอนตอนที่ตำอะค่ะไม่ให้ติดนะคะ ตามง่ายขึ้นนะคะก็กดกดหมุน อ่ะแม่ลองส่องใกล้ๆดูค่ะ นี่อันนี้ก็เป็นข้าวหุงเลยค่ะ นี่นะคะทุกคน ก็ พอหมุนหมุนหมุนเสร็จใช่ไหมคะ ก็ตำเลยนะคะ ต้องค่อยๆ ต้องค่อยๆตำจนละเอียดจนเนียนเลยนะทุกคน เนียนเป็นแบบโมจิเลยอะ คือแบบ เนียนเลยอะทุกคนแบบให้มันยืดยืดเหมือนชีสเลยนะคะ หลายคนคงเคยจะเห็นใน อ่าในรายการที่มิวสิกไปใช่ไหมคะ ที่เอาไปตำด้วยใช่เลยค่ะ ทุกคนตำแบบนี้แล้วก็ส่งให้ลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีแบบ ผสมแป้งอะไรเลยกว่าจะได้แผ่นหนึ่งนี่คือใช้เวลาแบบนานมากเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะคะ ตำเสร็จยังไม่พอต้องเอามาแพ็คต้องไปตัดใบตองเอามาแพ็คเอามาห่อเอามาสุญญากาศอีกนะคะ ทุกโอ้โหทุกขั้นตอนคือ เกือบทั้งวันอะกว่าจะได้แผ่น หนึ่งแล้วก็กว่าจะได้ข้าวปุกงาส่งให้ลูกค้านะคะ ทุกคนต้องมาดูคลิปนี้เลยเพราะกว่าจะได้ข้าวปุกงามันไม่ได้ง่ายเลย ก็ตำไปเรื่อยๆ จนเนียนเลยนะคะทุกคน หลายคนบอกว่ามิวผอมลงนะคะ ดูนี่นะคะ <laughs> ดูนี่นะคะทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มทำเป็นรูปแล้วนะคะทุกคน เมื่อกี้ตอนที่เอาออกอ่ะไม่ทันถ่ายเพราะว่าเมื่อกี้ฝนตกนะคะ ก็เลยย้ายมาทำข้างใน นี่ทุกคน ก็อันนี้เป็นแบบข้าวข้าวปุกงาธรรมดานะคะ ก็คือเป็นข้าวเหนียวธรรมดาเลย เดี๋ยวจะมีอีก อีกแบบหนึ่งก็คือข้าวปุกงาข้าวก่ำดอยนะคะ นี่ ข้าวปุกงาข้าวก่ำดอย ตอนนี้กำลังหุงอยู่ค่ะ โอ้โห วันนี้บรรยากาศดีมากเลยทุกคน เป็นไงบ้างคะคุณแม่ มีความสุขไหมคะวันนี้
มีความสุขค่ะ
มีความสุขค่ะ นี่ก็จะใส่งาตรงนี้นะคะ ตรงกลางเลยทุกคน นี่เวลาทอดก็จะหอมงาเลยนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าไปทอดนะคะ ก็ต้องหั่นเป็นชิ้นๆก่อนแล้วก็ไปทอดนะคะ ถ้าเกิดทอดทั้งแผ่นเนี่ยก็ อืม มันจะไม่ค่อยเหมือนแบบ มันจะไม่ค่อยกรอบเหมือนเราหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็ทอดนะคะ นี่ อันนี้มิวก็ชง ชงชาไว้นะคะ ดื่มชาไปด้วย ทำงานไปด้วย อากาศดีมากค่ะวันนี้ อันนี้เป็นชาขาวนะคะ ชาขาวชงออกมาแล้วจะสวยแบบนี้เลย ตัวชาขาวนี้นะคะ กินแล้วทำให้ผ่อนคลายนะคะ ผ่อนคลายดีมาก นี่ทุกคน วันนี้ก็ฝนตกนะคะ บรรยากาศข้างนอกเดี๋ยวไปส่องนิดนึง โอ้ฝนปล่อยๆอยู่ เฮ้ย ดู มิวชอบต้นไม้ต้นนี้มากเลยอ่ะ นี่โอ้ดอกไม้ก็ขึ้นสวยมากเลยนะคะ โอ้ดอกอันนี้ก็สวย นี่อยู่หน้าบ้านเลย <coughs> เดี๋ยวนี้ดอกไม้ขึ้นสวยมากเลยเพราะว่าฝนตกเนาะ นี่ดอกกุหลาบนะคะ สวยมาก อืม ทุกคนเห็นไหม ดอกก็เยอะมากเลยตรงนั้นน่ะ เออผีเสื้อ ผีเสื้อสวยจัง นี่ก็หน้าบ้านนะคะ วันนี้ก็ฝนตก อากาศดี คุณพ่อก็เอาอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมาปลูกเลย อุ้ยดอกนั้นสวยอะ ดอกสีเหลือง ดอกอันนี้สวยมากเลยทุกคน นี่ นะคะทุกคนตอนนี้ก็มิวกับคุณแม่ก็กำลังทำเป็นรูป อย่างนี้เลยนะคะ ดูทุกคน น่ากินไหม มิวชอบมากเลย แล้วก็โรยงาตรงนี้นะคะ ตรงกลางเลย นี่ ทำแบบนี้เลยนะคะ พอปั้นเป็นรูปกลมๆเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะพักไว้ก่อน ให้หายร้อนก่อนนะคะ พอหายร้อนเสร็จแล้วก็จะห่อใบตองอีกอีกรอบนึง ห่อใบตองอีกรอบนึงปุ๊บ แล้วก็สุญญากาศเลยนะคะ ตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งมาเลย ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สั่งทางเพจอาบูซูลูคอฟฟี่หรือว่าอาบูซูลูสาวอาข่าก็ได้นะคะ
我有这前面的，哎呀，把这个们的，我是那是你别连那好叫嘛，
จะเหลือลง
我别别就别连那些。
นี่นะคะทุกคน ก็จะโรยงาเลยค่ะ ประมาณทั้งวันเลยนะทุกคนกว่าจะเสร็จเนาะแม่เนาะ เพราะว่า
当俺没见过。
<coughs> ทำสองคนแม่ลูกนะคะ ทั้งหุง ทั้งตำ ทั้งเอามาปั้นเป็นรูป เอามาโรยงา เอาไปห่อใบตองอีก แล้วก็เอาไปสูญญากาศอีกนะคะ เอาไปปิ้งหรือว่าเอาไปเวฟก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าที่บ้านใครมีเครื่องเวฟนะคะ พอเวฟอุ่นก็จะ นุ่มๆอร่อยมากเลยค่ะทุกคน ก็เหมือนเป็นขนมของทางภาคเหนือ แล้วก็เป็นขนมของประเพณีวัฒนธรรมของคนชนเผ่าอาข่านะคะ คือบ้านมิวสิก คือแต่ละชนเผ่าก็ทำกินกันค่ะ แต่ว่าบ้านมิวสิกก็จะทำกินกันช่วงที่เขามีพวก งานรถชิงช้าทำไข่แดงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำจะตำข้าวปุ๊กงา ไว้แจกแขก ที่มาเที่ยวที่บ้านอย่างนี้นะคะ เอาไปปิ้งกินก็อร่อยมากเลยนะทุกคน เอาไปจิ้มกับนมข้นหวานหรือว่า น้ำผึ้งก็ได้นะคะ แล้วแต่คนชอบเลย บางคนก็กินไม่บางบางคนก็กินแบบแบบนี้เลยนะคะ
ตัวตัวเลยมั้ง
ไม่จิ้มอะไร ค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็น ข้าวก่ำดอยนะคะ อันนี้ก็เป็นข้าวก่ำดอยที่ปลูกเอง นี่ ก็อย่าง เหมือน อันแรกเลยนะคะ แล้วก็ หมุนหมุนก่อน เพื่อที่จะไม่ให้ข้าวติด ที่ตำเรานะคะ รอบแรกก็เป็นข้าวธรรมดาเลยนะคะ รอบสองก็เป็นข้าวปุกงา ข้าวก่ำดอยนะคะ อันนี้ก็จะมีความพิเศษก็คือจะหอมกว่า แล้วก็เวลาเอาไป เอาไปปิ้ง เอาไปย่าง เอาไปทอดก็ แบบจะหอมอ่ะทุกคน แค่ตอนนี้มิวกดแบบนี้ก็หอมแล้วอ่ะ ก็เหมือนกันค่ะ ตำจนละเอียดแล้วก็จนเนียนเลยนะคะ ตำเสร็จแล้วก็เอามาปั้นเป็นรูปกลมๆ แล้วก็พอปั้นเป็นรูปกลมๆเสร็จแล้ว เอาไปเหมือนเอาไปผึ่งอะค่ะ ให้มันหายร้อนก่อน แล้วก็เสร็จแล้ว แล้วก็เอาใบตองมาห่ออีกรอบนึง ห่อเสร็จไปสุญญากาศ คือแต่ละรอบนี่คือแบบ ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะทุกคน คือกว่าจะได้ข้าวปุกงาส่งให้ลูกค้านี่คือทั้งวันเลยอะ ตอนนี้ก็ตั้งแต่กี่โมงแล้วอะแม่ เราหุงข้าว เราตำ เราแพ็ค เรา เราปั้นเป็นรูปเราโรยงาเนี่ย โอ้โห ใช้เวลานานมากเลยทุกคน นี่ หลายคนบอกว่าผอมลงต้องดูที่นี่ <laughs> ต้องดูเลยนะคะ กว่าจะได้
ยอลีมืออบูนะ
แต่ละรอบก็มิวไม่ได้ทำเยอะนะคะมิวจะรับจะรับทำเฉพาะตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งมาอาทิตย์ละสองครั้งเท่านั้นนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สั่งได้นะคะ มิวจะจัดส่งเฉพาะวันจันทร์แล้วก็วันวันพุธนะคะ หอมมากเลยอะ ถ้าเกิดว่าได้มาที่นี่ก็จะตามให้กินแบบสดๆแบบนี้เลยนะคะถ้าตามกินสดๆก็จะ อือหือ ร้อนๆอร่อยนะคะ ก็จะตามไปเรื่อยๆจนเนียนเลยนะคะทุกคน แม่มาส่องใกล้ๆสิคะ นี่อันนี้ก็เป็นข้าวก่ำดอยนะคะทุกคน หอมมากเลยอ่ะ นี่ ก็เดี๋ยวมิวขอตามไปเรื่อยๆก่อนนะคะ วันนี้คงไม่ต้องออกกำลังกายแล้วนะคะแค่นี้ก็ <sighs> ได้ออกกำลังกายแล้ว
Mpa ba diche miana.
ล่าสุดพรุ่งนี้ปวดแขนตื่นไม่ไหว
Eh?
<laughs> ใกล้จะเนียนแล้วนะคะ โหกว่าจะเนียน สุดๆ เสร็จแล้วนะคะทุกคนอันสีดำนะคะเป็นข้าวกำดอยข้าวปุกงานะคะ นี่ก็ใส่ ใส่งาตรงกลางเลยเหมือนอันแรกเลยนะคะ ก็ปั้นเป็นรูปกลมๆเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นแปดสิบกรัมนะคะ โอ้แปดสิบกรัมก็แผ่นเดียวก็อิ่มแล้วอะ่ะ กินข้าวแทนข้าวเย็นได้เลยนะคะเนี่ย กินกับ
เขาเยพระเจ้าบุนะ
ชากาแฟยามเช้าก็ก็ดีนะคะอร่อยนี่ทุกคนเห็นไหม ร้อนๆเดี๋ยวมิวจะกินโชว์สักอันหนึ่งนะคะ อืมหอมงามาก อร่อยมากเลยค่ะ เขาใส่ตรงกลางเลยนะคะ หลายคนถามว่าความพิเศษของข้าวปุกงาอยู่ตรงไหนนะคะ อร่อย เพราะว่าคนทำใส่ใจมากๆนะคะ ใช้ใจทำก็อร่อยนะคะน้องแม่เนาะ แม่ก็ใส่ใจ ถ้าเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราทำด้วยใจก็ อร่อยหมดนั่นแหละค่ะ อะไรก็อร่อย ใส่ใจก็เลยอร่อยนะคะ ไม่เชื่อลองสั่งไปชิมดูนะทุกคน ว่าอร่อยจริงหรือเปล่า อืม ก็ปั้นไปเรื่อยๆนะคะ จนเสร็จเลยทุกคน เสร็จแล้วยังไม่จบขั้นตอนนะคะ ต้องรอให้ให้หายร้อนก่อน แล้วก็เดี๋ยวเอาใบตองมาห่ออีกรอบนึง
Sorry.
พอห่อใบตองเสร็จอีกรอบนึงก็คือสุญญากาศแพ็คเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหมกว่าจะได้ข้าวปุกงามากินไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ
我就在安那塞。
สุดๆ สุดยอดเลย ทั้งวันเลยนะคะ แล้วก็ ก็ทำด้วยใจเนาะทุกคน แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองชิม พอลูกค้าสั่งมา ตอนแรกเราก็ว่าเออเหนื่อยมาก ทำไม่ไหว แต่ว่าพอลูกค้าสั่งมาก็ ก็คืออดใจไม่ได้ อยากจะทำให้ทุกคนกิน เอาไปปิ้งกินตอนหน้าหนาวนี่คือฟินมากเลยนะ หน้าหนาวปิ้งกินที่ดอยนะคะ อร่อยมากเลยทุกคน ต้องลองดูนะคะ สนใจสั่งได้นะคะ ทางเพจอาบูซูลูคอฟฟี่หรือว่าอาบูซูลูสาวอาขานะคะ ก็เดี๋ยวมิวกับคุณแม่ก็จะทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาวันนี้เนี่ยมาถ่ายแบบละเอียดมากเลยทุกขั้นตอนเลยนะทุกคน เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ชมกันเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ทำไปเรื่อยๆก่อน